สีเลปติฏฐายะนโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุ โสอิมังวิชตเยชตันติ
แม่ชีกฤษณารักษาโฉม ปัจจุบันนี้เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์ค่ะ แรงบันดาลใจในการบวชสองประเด็นหลักๆ ประเด็นที่หนึ่งก็คือถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนเป็นเด็กนี้จะชอบเล่นเป็นพระบิณฑบาตค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆประมาณ ห้าหก คนเขาก็จะเล่นขายของกัน เราก็เป็นพระแล้วก็ไปบิณฑบาต เหมือนว่ายายจะไม่ค่อยรักหลานยาย อันนี้สังเกตจากพฤติกรรมยาย เวลามีอะไรดีๆก็จะเก็บไปให้หลานย่า พอยายด่าคำหนึ่งก็รู้สึกสะเทือนใจ ก็เลยคิดว่าจะไปบวชประชดเพื่อเรียกร้องความสนใจ ก็เลยเดินมาที่วัด ไปบวชเนกขัมมะ ปฏิบัติสมาธิสักสิบวัน เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากบ้าน พอไปแล้วก็ไปพบการเรียนการสอน แล้วการทำกรรมฐาน การนั่งสมาธิสอนโดยคุณแม่ชีอุบลสุภาจารี เป็นแม่ชีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์ กรรมฐานที่เราตั้งใจทำสามเดือน ตรงนั้นน่ะมันทำให้ชีวิต จะต้องตัดสินใจว่าจะต้องเดินทางสายนี้ละ หลังจากที่ตัดสินใจบวชยาว ก็เลยตั้งใจเรียนไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีเรียนปริญญาตรีของมหาลัยสุโขทัยกับรามคำแหงเรียนตีคู่กันมา
ก็มีความขยันในเรื่องการศึกษา ในขณะที่เรียนทางโลกไปด้วยก็ จบสายสามัญเป็นด็อกเตอร์ไปด้วย อภิธรรมบัณฑิตก็จบธรรมะสาขาต่างๆก็จบในบาลีประโยคเก้าก็จบ
สิ่งที่มุ่งหวังก็คือทางธรรมนี่แหละค่ะ กุญแจในการไขเข้าไปถึงทางธรรมก็คือภาษาบาลี มันคือคำสอนค่ะ คำสอนของทางพระพุทธศาสนา
พอเราเรียนจบประโยคเก้าไปเป็นอาจารย์สอนอภิธรรมก็ไปแต่ว่า ด็อกเตอร์เขา แผนกบาลีช่วยทางวัดสอนก็เลยไปเป็น อาจารย์ทาง มหาจุฬา จนปัจจุบันนี้
การเป็นอาจารย์นี่กฎกระทรวงว่าจะต้องทำงานวิจัย เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกได้ ทำมาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วค่ะ การวิจัยมันก็ฝากความรู้ไว้ในวงการพระพุทธศาสนาด้วย ตอนนี้คุณแม่ทำวิจัยเรื่องนวัตกรรมดิจิทัลทำเป็นอีบุ๊กเพื่อที่จะดึงคำสอนที่ซ่อนอยู่ในองค์พระที่เป็นมรดกโลกนั้นออกมาค่ะ แล้วก็จะมีทีมวิจัยมาที่ห้องคุณแม่เป็นประจำค่ะ ให้ทีมไปดูในพระไตรปิฎกว่าเกี่ยวข้องอะไรแล้วก็ดูชื่อของพระด้วยพระพุทธรูปนั้นทำไมถึงชื่อว่าอาจนะประมาณนี้ค่ะ
อาจารย์แม่เนี่ยถ้าในเชิงวิชาการนะครับก็อาจารย์แม่จะแม่นมากในเรื่องของคัมภีร์พระไตรปิฎกนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคืออาจารย์แม่ท่านก็สอน ให้เรานำคัมภีร์พระพุทธศาสนาเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับในการเขียนบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิชาการนะครับโดยมีการอ้างถึงพระไตรปิฎกว่าเรามีวิธีการอ้างเชิงวิชาการให้ถูกต้องอย่างไร
งานวิจัยตรงนี้คือเราอยากจะรู้ว่าแม่ชีในประเทศไทยเนี่ยเข้าถึงการศึกษาระดับสูงถึงขั้นไหนแล้วก็มีอุปสรรคมีปัญหาอะไร และแม่ชีเหล่านั้นที่มาเรียนอภิธรรมนั้นสำเร็จทุกคนไหมแล้วเขามีอุปสรรคอะไรไหมในการเรียนพระก็ให้การยอมรับเวลาที่ไปเรียนนะคะเรียนร่วมห้องเดียวกับพระสงฆ์เรียนค่ะ
รู้สึกถึงความมีพลังของผู้หญิงอะค่ะ เอาด้านความสามารถก่อน ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าท่านที่เป็นผู้ชาย คือท่านสามารถที่จะเป็นผอ.หลักสูตร มีลูกศิษย์ลูกหาได้มากมายขนาดนี้ คิดว่าไม่ธรรมดา
การสร้างคนสำคัญมากพัฒนาคนเป็นเป้าหมายที่คุณแม่มองนะคะคุณแม่ก็จะพยายามไปดูว่าพระปริญญาธรรมเก้าประโยคท่านไหนท่านอยากจะเข้ามาศึกษาหรือไม่ใช่ปริญญาธรรมก็คือพยายามชวนให้มาสมัครเรียนปริญญาโทสาขาพระพุทธศาสนา ถ้าเกิดท่านอยู่ไม่ได้ได้วิชาทำมาหากินก็คือได้วุฒิปริญญาโทไปแล้วก็ฆราวาสที่มาเรียนนะคะได้ธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ทางด้านหลักสูตรนะครับก็ได้มีการอธิบายให้นิสิตนักศึกษาทราบว่าในเรื่องของเนื้อหาสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องของคัมภีร์พระไตรปิฎก ทำให้ได้เรียนรู้พระไตรปิฎกและก็อรรถกถา ให้เข้าใจกระจ่างมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของภาคปฏิบัติด้วยคือนิสิตทุกคนก่อนที่จะเรียนจบเนี่ยจะต้องทำการปฏิบัติในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน ให้มีความรู้สึกมีจิตใจที่ดีก็ขัดเกลากิเลสออกไปจากในตัวทำให้มีสติในการทำงานนะครับหรือในการงานทั่วๆไปได้ดียิ่งขึ้น
เมื่อเราทำตนเองให้มันมีศักยภาพให้มีคุณภาพคนจะยอมรับเองค่ะก็ไม่ได้สนใจจุดอื่นคือแน่วแน่คือเราต้องกลับมาดูที่ตัวเราฝึกตัวเองให้มันมีศักยภาพหรือยังไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่ยอมรับแต่เรามีความมุ่งมั่นว่าเราจะทำให้ดีขึ้น
มันเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนที่นับถือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะพระหรือนักบวช แต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ย สามารถจะเรียนรู้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราได้ทราบลึกลงไปมากกว่านั้นว่าความเป็นไปเป็นมาของศาสนาพุทธเราเนี่ยมายังไง เป็นไปยังไง มันจะยิ่งทำให้เราได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องอะค่ะ
การสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบทอดทางปริยัติก็คือการเรียน เพราะมหาจุฬาของเราเนี่ยจะเรียนคัมภีร์พระไตรปิฎกเรียนคัมภีร์อรรถกถาเรียนพุทธศาสนาประยุกต์กับสมัยใหม่เรียนกรรมฐานด้วยก็ถือว่าได้สืบทอดพระพุทธศาสนา งานวิจัยที่ภูมิใจมันรู้สึกภูมิใจเกือบจะทุกเล่มค่ะ การทำงานทุกครั้งคิดว่าเจ๋งทุกครั้งอะ เพราะว่าเรามีเป้าหมาย คือพัฒนามนุษย์ ดังนั้นทุกย่างก้าวทุกลมหายใจของเราก็คือการพัฒนามนุษย์ เพื่อที่รักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ในโลกนี้ต่อไป พระพุทธเจ้าท่านทำไมทิ้งทุกอย่าง ท่านท่านมีอะไรทุกอย่างมีปราสาทมีความร่ำรวยแต่ท่านทิ้งทิ้งเหล่านั้นมาเพื่อที่จะมาบำเพ็ญเพียรทางจิตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านก็สอนคนทำไมพระพุทธเจ้ามุ่งสอนคนแม้แต่วาระสุดท้าย ก่อนที่จะ ปรินิพพาน นอนอยู่บนพระแท่นพระองค์ยังสอนเลยค่ะ ปัญญาคือแสงสว่าง ปัญญาคือแก้วมณีของมนุษย์